เก๋าดิจิทัล 4.0 สนับสนุนโดย
ปัจจุบันเราสามารถเช็คยอดเงินในบัญชีเงินฝาก โอนเงิน และชำระค่าสินค้าผ่านทางแอปพลิเคชันธนาคารออนไลน์ บนสมาร์ทโฟนได้อย่างรวดเร็วและฉับไว เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสบนหน้าจอมือถือ นวัตกรรมนี้ก็จะจัดการเรื่องการเงินให้เราแบบครบวงจร โดยไม่ต้องเปลืองเวลาเดินทางไปถึงธนาคาร แต่แม้โลกจะพัฒนาไปมากแค่ไหน ก็ยังเกิดช่องโหว่ให้กับเหล่ามิจฉาชีพอยู่วันยังค่ำ ดังนั้นเราควรรู้ว่าสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการใช้งาน Mobile Banking เพื่อความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ จะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามได้ในเก๋าดิจิทัล 4.0 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันโซอี้เภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานบริการธนาคารผ่านมือถือ หรือที่เรียกง่ายๆว่า Mobile Banking ให้กับวัยเก๋าจะได้ใช้งานกันอย่างสบายใจไม่ต้องกลัวถูกโจรกรรมผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ และถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นไงรับชมได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่การตั้งชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ในกรณีที่เข้าใช้งานด้วยชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ควรตั้งรหัสผ่านที่มีอักขระพิเศษอยู่ด้วย รวมถึงต้องมีตัวอักษรตัวใหญ่หรือเล็ก และตัวเลขผสมกันไป ด้วยความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษร หรือใช้รหัสผ่านที่มีความยาว 15 ตัวอักษรขึ้นไป เช่น การใช้คำหรือวลีมาประกอบขึ้นเป็นประโยคยาวๆ ไม่ควรใช้ข้อมูลส่วนตัวมาเป็นส่วนหนึ่งของรหัสผ่าน เช่น หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขวันเดือนปีเกิด เป็นต้น ไม่ควรบอกรหัสผ่านให้ผู้อื่นทราบ เพราะรหัสผ่านเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของบัญชีเรา และเพื่อป้องกันการถูกโจรกรรมจากคนใกล้ชิดค่ะ ไม่ละเมิดระบบความปลอดภัยของโทรศัพท์ ด้วยการนำเครื่องโทรศัพท์มือถือไปทำการ jailbreak หรือ root เพราะจะทำให้มีช่องโหว่ให้พวกสปายแวร์ แฮกเกอร์ เข้าเจาะข้อมูลธุรกรรมทางการเงินของคุณได้ค่ะ ล็อกเอาท์ทุกครั้ง เมื่อใช้งาน Mobile Banking เสร็จแล้ว ควรจะต้องทำการล็อกเอาท์จากโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Mobile Banking ทุกครั้ง เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพมาทำธุรกรรมทางการเงินของเราได้ค่ะ ตั้งค่าแจ้งเตือนเมื่อใช้งาน ในการจะใช้งาน Mobile Banking ให้ปลอดภัย ควรตั้งค่าการใช้งานให้ทำการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เข้าใช้บริการ เพื่อให้เราทราบถึงการเคลื่อนไหวในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีของเราค่ะ
เรื่องที่สำคัญที่เราควรระวังและหลีกเลี่ยงในการใช้ Mobile Banking จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ตรวจสอบให้มั่นใจก่อนติดตั้ง ในการที่จะโหลดแอปพลิเคชันทางการเงินในแต่ละครั้ง ควรดูให้ดีว่าได้ทำการติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Mobile Banking จากแหล่งที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ เช่น App Store Google Play หรือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของธนาคารที่ใช้บริการ และควรตรวจสอบชื่อผู้พัฒนาโปรแกรมว่าเป็นของธนาคารหรือไม่ หลีกเลี่ยงการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะ ในทุกครั้งที่เราต้องการจะใช้ Mobile Banking สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยเด็ดขาดนั่นก็คือ การเชื่อมต่อ Wi-Fi เราไม่ควรเชื่อมต่อสาธารณะขณะที่ใช้หรือทำรายการ ใส่รหัสผ่านก่อนเข้าสู่ข้อมูล โดยปกติแล้ว เราควรทำการปกป้องข้อมูลส่วนตัว โดยการไม่เก็บ Username Password หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือข้อมูลอื่น ๆ ไว้ในโทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องเก็บ ให้ทำการป้องกันการเข้าถึงจากบุคคลอื่น ด้วยการใส่รหัสผ่าน
เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นก็จริง แต่ว่าควรใช้อย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล 4.0 ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล 4.0 หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล 4.0 นะคะ